สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้นะครับผมหลายคนถามผมมาว่าเกี่ยวกับหมอลำวงใหม่ที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะคือมื้อนี้เพิ่นได้ถือฤกษ์งามยามดีนะครับผมวันที่ 8 เดือน 8 นะครับผมกับหมอลำคณะชื่อวงอีสานนิวเจน บัดนี้บางคนถามนะครับผมถ้าเกิดว่าคนในกรุงเทพเป็น วัยรุ่นพวก กลุ่มคนดูที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าฐานแฟนคลับที่เป็นวัยกลางคนวัยรุ่นอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็สิรู้ดีกับคำว่าหมอลำอีสานนิวเจนแต่บัดนี้บัดครับผมกับคนนำบ้านเฮาอีพ่ออีแม่เฮาอาจสิยังบ่รู้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของวงเจ้าของวงเพิ่นมาจากวงใดอิหยังจั่งซี้เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง อีสานนิวเจนนะครับผมคำว่าอีสานก็คืออีสานบ้านเฮานี่ล่ะ New Gen ก็คือ New Generation คือแบบว่าคนรุ่นใหม่นะครับเพิ่นก็เลยแต่งชื่อเป็นชื่อคณะเพิ่นเลยว่าอีสานนิวเจนนะครับแล้วบัดนี้ผู้ใดเป็นเจ้าของคณะนะครับเจ้าของคณะคือเฮียหน่อยนะครับบัดนี้ถามอีกบัดนี้เฮียหน่อยเป็นผู้ใดนะครับเฮียหน่อยก็คือนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับผมที่เคยไป ร่วมทุนกับเสียงอีสานที่เพิ่นเคยไปอยู่กับแม่นกนะครับตอนนี้เพิ่นก็ได้แยกวงออกมา เพราะว่าเพิ่นมีปัญหากันภายในอหย่างของเพิ่นนั่นแหละตามที่เฮาฮู้ๆกันเพิ่นก็มีปัญหาเพิ่นก็เลยออกมาตอนแรกหลายคนคิดว่าเพิ่นจะไป ร่วมทุนกับรัตนศิลป์นะครับตอนแรกบางคนก็ว่าเพิ่นสิไปร่วมทุนกับ หนูพานวิเศษศิลป์รัตนศิลป์เนี่ยแต่จากที่ทราบมาก็คือที่ผ่านมาก็คือเหมือนว่าโปรเจกต์เมื่อกี้นี้อาจจะไปเป็นเหมือนโปรเจกต์หนึ่งของเพิ่นเท่านั้นแต่ว่าบัดนี้เคาะแล้วมื้อนี้วันที่8เดือน8เพิ่นอัน ตั้งวงเป็นของตัวเองนะครับบัดนี้เพิ่นเป็นหยังคือการตั้งวงเป็นของตัวเองเพิ่นล่ำเป็นบ่เฮียหน่อยนี่คือเป็นผู้ชายตัวเล็กๆขาวๆนะครับเป็นคนบุคลิกดีผู้นึงล่ะเป็นนายทุนมีเงินว่าซั่นทอพี่น้องมีเงินแต่ว่าร้องบ่เป็นลำบ่เป็นแต่ว่าอยากเฮ็ดหมอลำเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่มาจับธุรกิจด้านหมอลำก็บ่ผิดที่เพิ่นสิเฮ็ด
ผู้ชาย
บัดนี้เพิ่นได้ผู้ใดมาแน่บัดนี้เนาะบัดนี้นำทีมโดยที่หลักๆที่ปักหลักเลยนะณตอนนี้ก็คือจะมีแม่เป้ารัศมีนะครับผมอดีตนางเอกนางร้ายสมัยตะกี้
จาก
กลับมาเป็นหมอลำอีกแล้วมาอยู่อีสานนิวเจนก็เฮียหน่อยนะฮะ เนตรนภาพยาแลนะครับ แต้มสีนะครับอาจจะมีน้องนนท์น้องจุ้ย ที่ว่าเพิ่นร้องเพลงคู่กันอยู่กับเวทีเสียงอีสาน อาจจะตามมาอยู่ที่อีสานนิวเจนแล้วก็อาจจะมีหลายคนน่ะในทิศทางไหนแต่ว่าเพิ่นสิลำทำนองขอนแก่นจากที่ได้ยินข่าวมาแล้วก็เพิ่นก็จะตั้งหลักปักฐานนะฮะ
ก็คือ
เป็นบ้านพักหมอลำนะฮะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องน่าจะอยู่แถวๆเลี่ยงเมืองขอนแก่นอยู่ใกล้ๆแถวๆสนามบินขอนแก่นนะครับอยู่เหนือกาหลายสิบไร่พอสมควร
มา ที่
เป็นต้องยอมรับว่าฤดูกาลเมื่อกี้นี่หมอลำบ่ได้เล่นอยู่นำต่างจังหวัดนะฮะส่วนมากเลยเจ้าภาพใหญ่ก็คืออยู่ในกรุงเทพอาจจะมีพระประแดงโปรโมชั่นนะฮะกรุงเทพบันเทิงอีสานกันเองไทยกันเอง
และ
ฤดูกาลที่เพิ่นสิเปิดวงมานี่นะครับผมคิดว่าเพิ่นอาจจะตีตลาดในกรุงเทพไว้ก่อนนะฮะ
ซื้อบัตรคน
ตีตลาดอาจสิบ่ได้ยึดติดกับเจ้าภาพต่างจังหวัดที่จะเอาเงินมันมาทุ่มเทื่อละ 2-3 แสนมาจ้างไปเบิ่ง
เนาะ
บัดนี้การร้องการลำของเพิ่นนะครับผมเพิ่นก็ได้ไม่ได้เป็นหมอลำเองเพิ่นกลับไปเอาคู่หมอลำต่างๆนะครับผมอาจจะแม่น้องไม้พงชุมแพนะฮะหลายๆคนนะครับผมจากที่ติดตามใน
เพราะว่า ครับก็ได้ เป็น
Facebook เพิ่นก็จะเอาหมอลำครูหมอลำต่างๆมาสอนหมอลำเด็กน้อยนะครับผม
เพื่อจะ
เป็นหมอลำทำนองขอนแก่นลำเรื่องต่อกลอนคือกันครับผมแต่บัดนี้ เราต้องมาคิดว่า เฮียหน่อยมีเงินไม่สามารถขึ้นไปใส่ชุดเพชรลำเองได้นะฮะ เพิ่นสิเอาลูกน้องอยู่บอต้อง คนที่จะยืนหลัก ของอีสานนิวเจนคือใครนะครับผมเป็นอย่างว่าติเฮียหน่อยเพิ่นสิเอาผู้ใดสู้ขึ้นมาเป็นตัวหลัก อย่าลืมว่าหมอลำมันก็ต้องมีตัวหลักที่แบบว่าดึงฐานแฟนคลับไปแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นมีแต่วิเคราะห์ส่วนตัวเด้อต้องเอาความส่วนตัว
การที่ผมเงิน
ข้ามวันอีสานนิวเจนเนี่ย มันได้อยู่กับเวทีนำกรุงเทพนะครับผมแต่สำหรับผมถ้าเกิดคิดว่าถ้าสิมาจ้างให้เจ้าภาพนำต่างจังหวัดอีพ่ออีแม่ที่เพิ่นสิมาเหมาไปเฮ็ดงานกฐินงานบวชงานวัดงานหยังซั้น ปีนี้ก็สิยากแหน่เพราะว่าเป็นหมอลำปีแรกนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวยังบ่มีความเป็นแบบ
แล้ว
หมอลำแหมเข้าใจบ่ถึงแม้มันจะเป็นหมอลำก็ช่าง แล้วก็ ปีนี้นะครับผมคิดว่านะครับอีสานนิวเจนเนี่ยน่าจะไปตีตลาดอยู่ที่กรุงเทพก่อนอันดับแรกไปตีตลาดพวกทางอีสานเนี่ยอาจจะยังบ่รู้จักกับหมอลำคณะเกิดใหม่คณะนี้นะครับส่วนทิศทางมันสิเป็นไปทางไหนก็มารอติดตามกันนำกันอีกเทื่อนึงฝาก
นี่